มาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยมาแล้วแล้ว เอาไงเอาไง
อยู่ดีนี่ตึงก่อนให้ตึงเลย
ไม่นี่ปล่อยอยู่
วิ่งอยู่อ่ะ
เนี่ยวิ่งอยู่
อ่ะสับสิครับ สับสับเฉยสับให้ตึงเฉยสับให้ตึงตึงตึงสับให้ตึงสับให้ตึง
เราวัดไหม
วัดสิสับให้ตึงสับขึ้นมา เอาวัดเลย เอออยู่ ซ้ำดิหลุดนี่ซ้ำให้หลุด หลุดนะ
ไม่หลุด
เอ้ยหลุดหลุดอยู่ไว้อยู่ไว้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเทพาเทพา ใหญ่เข้าใหญ่เข้า
เดี๋ยวขอแล้วเนี่ย
โอ้ย
นี่มันทื่อยังวะ โอ้ มาใกล้ๆแล้วแต่แบบมันทื่อมากเลยอะ ปลาอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
วางมุดวางมุด
ทุ่ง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 หน่อยดิทุ่งหน่อยดิทุ่งหน่อย
เล่นไปเล่นไปไม่ทุ่งไม่ออกหรอกเออ นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเข้า
มาลึกๆความหลังคันยาวกันหน่อย <laughs> วันสุดท้ายที่มาตกที่นี่ก็ใช้คันยาว วันแรกเราก็มาคันยาวเราก็เลยระลึกความหลังด้วยคันยาวแต่นี่เป็นคันตีปอม <laughs> รุ่น รุ่นใหญ่ ใหญ่มุดใหญ่มุดเล่นได้เล่นได้คันเล่นได้ คันชนเหล็ก Iron Bumper
สายได้ไหม
ได้โห แปดสิบข้างหน้า
เดี๋ยวไป ไปเลย เออ ไปเลย
ล่อนล่อนล่อน นี่ก็มาถึงมาถ่ายมือถือหน่อยถ่าย
แล้วเอ้า
เอา
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ Iron Bumper ปลาฉันเลย
What the fuck What the fuck
ปลาฉันเลยโอ้ยเรียกว่าเทพา
ท้อแท้เลย
โอ้โหพันช็อกขึ้นมาเลย แหมสายวิ่งสายวิ่งนู่นเหยื่ออยู่ ว่าไงพาทิต
มันสมจริงเลย
โอ้โห
What the fuck Iron Bumper สัตว์เอ้ย
โอเคโอเค